ว่าด้วยเรื่องฟันค่ะ พี่ฟอกฟันหรือเปล่าคะตอบตรงนี้เลยนะ ไม่เคยฟอกฟันนะแต่เดี๋ยวจะบอกเคล็ดลับ เวลาเรากินอาหารที่มีสีหรือว่าพวกชากาแฟอย่างเงี้ย กินเสร็จแล้วเราก็จะแปรงฟันทันทีเลยนะคะ เพื่อแบบไม่ให้สีอาหารติดที่ฟันของเรา เราจะเป็นคนชอบใช้ยาสีฟันสมุนไพรนะคะจำได้ตั้งแต่เด็กๆเนี่ยแม่ใช้สมุนไพรมาตลอดเลยเราก็เลยติดมาด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นยาสีฟัน Dentamate นะคะ เขาจะมี 2 สูตรด้วยกันสูตรสีเขียวเป็นสูตรดั้งเดิม และหลอดสีฟ้าตัวนี้นะคะ จะเป็นสูตรเข้มข้นเลย ใช้แค่นิดเดียวนะคะ เท่าเมล็ดถั่วเขียวเท่านั้นคือหลอดหนึ่งเนี่ยใช้ได้นานมาก ความรู้สึกแรกหลังจากที่ใช้ไปนะคะ รู้สึกได้เลยนะคะว่าปากโล่งแล้วก็สะอาดมาก แปรงฟันให้ถูกวิธี เวลาไปขูดหินปูนเนี่ยหมอมักจะบอกว่าไม่ค่อยมีหินปูนนะคะ เนื่องจากว่าแปรงถูกวิธีคราบอาหารเนี่ยจะไม่สะสมเป็นหินปูนนั่นเองอ้อลืมบอกไปนะคะ ยาสีฟันตัวนี้มีขายที่โลตัสเพียงหลอดละ 175 บาทเท่านั้น